สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาเที่ยวตลาดนัดวัดดินแดงกันนะคะ ตลาดช่วงเย็นนะคะ ก็มาดูนะว่าต่างจังหวัดเขามีอะไรบ้างนะคะที่นี่ร้อยเอ็ดนะคะคุณผู้ชมค่ะเรามาเที่ยวกันนะคะไปกันค่ะ
เออโหย
นะคะก็มีข้าวอะไรนะข้าวจี่นะคะนี่ข้าวจี่
ข้าว จีหมูปิ้งปิ้งตับ
ขายยังไงคะข้าวจี่
ถุงละ20จ้า
ถุงละ20นะคะคุณผู้ชมคะนี่ค่ะ
ถุงละ 20
แล้วก็มีหมูปิ้งอันนี้ไม้ละเท่าไหร่ไม้ละ
ปิ้ง ตับ ไม้ละ 10 บาท
10 บาทโอ้ไม้เริ่มเลยนะข้าวเหนียวก็มีนะข้าวใหม่ด้วย
ข้าวเหนียวก็มี ข้าวใหม่
เท่าไหร่ข้าวใหม่
ข้าวเหนียวถุงเท่าไหร่คะเนี่ยโอ้ย10
ถุงละ 10
บาทเด้อขอดูนะคะ
ข้าวใหม่
เอาสี่ถุง
นี่ค่ะสี่ โอ้ข้าวเหนียวถุงมาเริ่มเลย ถุงละ10 บาทนะคะ
ว่างว่างว่าง
ไปค่ะเราเข้าไปดูข้างในนะว่ามีอะไรบ้างนะอุ้ยมีอะไรสดิ้งเหรอเขาเรียกอะไรจิ้งหรีด
สดิ้งสดิ้งสดิ้ง
ยายขี้ฟางจ้ะ
มะนาวสดิ้ง
เฮ้ มะนาวจานเริ่มเลยจานเท่าไหร่คะเนี่ย
สดิ้ง50มะนาว20
มะนาว20นะคุณผู้ชมดูดิสดิ้ง50
อันนี้200ลูกวันนี้ 150 150นี่ 108
อุ้ยตัวอะไรเนี่ย หางยาวๆด้วยหางยาวๆด้วย ไม่ใช่ตัวตุ่นนะ ตัวตุ่นนะหนูนะคะ
อันนี้ถุงหนึ่งหมดเลย
ค่ะ ค่ะเข้าไปดูข้างในนะคะ ผักพื้นบ้านนะคุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะผักพื้นบ้าน โอ้บวบนะบวบ
บัวบ้านจ้า
บ้านนะ
เอา
แล้วผักขายจานเท่าไหร่คะเนี่ย 20หมดเลย
ฮะ ครับ10 บาทจ้า
20ได้เลยเนี่ย
ครับผมบ้านเฮา
ผักโขมบ้านเรานะคะนี่อันนี้ก็ผักโขมนะคะ
เดินไปดู
นี่ โอ้ ตะบก โอ้ตะบกคุณผู้ชมนี่ค่ะตะบก ขายยังไงคะเนี่ยตะบก
50 บาทค่ะ
50 บาท อ๋ออันนั้นถุงใหญ่
บาท
ถุงเล็กนี่50 บาทนะคะยังไม่ได้คั่วอุ้ยผักนี่แกงนะแกงใส่บวบ ผักปังนะผักปัง อุ้ยมีเขียดด้วยเขียดแห้ง เอาไปทำอะไรกินนะทอดเหรอ เนี่ย นะ ขายจานเท่าไหร่คะเนี่ย
จานละ100เดียวค่ะ
โอ้กว่าจะได้เนาะพูดถึงอะถ้าเราไปหานะ
ค่ะ
ก็จะราคาก็จะค่อนข้างนะคะสูงหน่อยอุ้ยปลาแม่น้ำเหรอคะเนี่ย
จ้าปลาแม่น้ำชี
ปลาแม่น้ำชี
ค่ะ
โอ้ยคุณผู้ชมนี่จานเท่าไหร่คะเนี่ย
จานละ100 บาท
จานละ100มันเป็นปลาอะไรปลา
ปลายอนปลาขบ
ปลาเนื้ออ่อนไหม
แม่มันเป็นปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนนะโอ้
อันนี้ปลากด
อุ้ยนี่มีปลากดด้วยคุณผู้ชม
นี่
กุ้ง
เขาหลายอย่างทะเล
โอ้
อันนี้กุ้งซี
ค่ะไปเข้าไปข้างในนะคะ
จังว่าบ่นั่น
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ โอ้ดูนะเรามาเที่ยวต่างจังหวัดนะคุณผู้ชมก็ เราจะพามาดูนะว่ามีของกินอะไรบ้างนะคะ โอ้คนเยอะนะ คนเยอะค่ะนี่ค่ะมันเป็นแบบ ตลาด ชาวบ้านเรานะคะอุ้ยคุณผู้ชม ดูดิตัวอะไรเนี่ย จิ้งหรีดเอ้ยไม่ใช่ ตัวอะไรคะเนี่ย ฮะ ตั๊กแตน <laughs> เพิ่งเคยเห็นใส่แบบนี้นะขายถุงเท่าไหร่คะเนี่ย ถุงละ150นะคะโอ้เป็นๆเลยนะเอามาแบบนี้เลยเหรอ โอ้นะ แล้วข้างล่างอ่ะราคาเดียวกันหมดเลย อ๋อข้างล่างจะถุงเล็กกว่านะคะเออเพิ่งเคยเห็นนะว่าขายแบบนี้นะคะนี่ค่ะ เออนะ นี่แบบนี้นะคะนี่โอ้พี่เขากำลังเด็ดอะไรเอ่ยเด็ดปีกเหรอคะอ๋อพี่เขากำลังเด็ดปีกนะนี่ เด็ดให้เรียบร้อยเลยนะคะ โอ้โหมีอะไรแบบแปลกๆนะขอบคุณค่ะ นี่คุณผู้ชมนี่เราไม่ต้องไปถึงประเทศลาวนะนี่บ้านเราก็มีนะคะนี่ค่ะ อุ้ยนี่ปลาเนื้ออ่อนนะคะ อุ้ยจี้ผมจี้ผม นี่คุณผู้ชมดูดิ แถวบ้านว่าจิ้งหรีดนะคะจี้กุงทางเหนือว่าจี้กุงเจ้า <laughs> อุ้ยมีปลาอะไรเนี่ยโอ้นี่ปลาอะไรอ่ะ
ปลาลากกล้วยค่ะ
นี่อันนี้
ปลากดคังจ้า
ปลากดคังนะคุณผู้ชมตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
220ค่ะ
ปลาแม่น้ำคุณผู้ชมดูดิ น่ากิน และอันนี้อ่ะ
ปลากดจ้า
อันนี้ก็เป็นปลากดเป็นปลาแม่น้ำเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อู้ปลาแม่น้ำนะคุณผู้ชมอู้นี่ถ้ากินนะต้องกินอันนี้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 ทำแดดเดียวอร่อยมากเลยเนี่ย นี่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 เนื้ออ่อนนี่นี่นี่ อุ้ยอร่อย อุ้ยของน่ากินมากๆเลยตื่นตาตื่นใจ ของสดๆอุ้ย อุ้ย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 ของกินเยอะแยะเลยของกินเยอะนะ นี่โอ้ยไหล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 นะคะไหลค่ะไหลค่ะปลาไหล <laughs> โอ้ยปลาอะไรนะอะไรนะเนี่ยปูนาก็มีนะคะโอ้โห ไปค่ะไปค่ะ นี่คุณผู้ชม ที่นี่ของกินเยอะมากเลยนะคะของพื้นบ้านนะคะของพื้นบ้านเรานะคะ
จ้าหอยปังหอยนาค่ะ
นี่ หอยนะคะ
นี่โยนหอยใหญ่จ้า
อุ้ยหอยเล็กหอยใหญ่ <laughs> อ๋อ
จ้านี่หอยนาหอยโข่งค่ะนี่หอยปังจ้า
อันนี้หอยอะไร
หอยปังตัวใหญ่ๆ
หอยปัง
จ้านี่หอยขมหอยจุ๊บ
อ๋อหอยขมนี่ขายเป็นโลโลเท่าไหร่
จ้าโล 50 บาทจ้าปังโลเท่าไหร่
โล 50นะคะ
หอยปัง90จ้า
หอยปังนะตัวใหญ่มากเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
ใหญ่ค่ะหอยใหญ่มากเลย
หอยใหญ่เนี่ยดูมือนี่นั่นเจ๊ออนหอยใหญ่อีกนะคะ <laughs> นี่นะคะ
เจ๊ออนหอยใหญ่ นี่เจ๊ออนหอยใหญ่ นี่ หอยใหญ่ค่ะ
นี่นะคะ นี่นะคะ มาดูบรรยากาศนะคะแถวนี้นะคะว่า เป็นยังไงนะคะโอ้คนก็เริ่มมาแล้วนะคะช่วงนี้ประมาณ4 โมงกว่าๆนะคุณผู้ชม ก็มีปลาทูนะปลาทูก็มีขายนะไม่ต้องไปถึงมหาชัยนะคุณผู้ชมตัวเบิ่มเลย นี่นะคะเนี่ยค่ะ ไม่ต้องถึงมหาชัยนะดูดิ เข่งหนึ่ง50 บาทคุณผู้ชมดูดิ พอๆกันกับที่มหาชัย
ร้อยเดียวค่ะ
เนี่ยค่ะ นี่นะคะปลานะโอ้ย
ปลาสดๆค่ะปลาแห้งๆค่ะอร่อย
โอ้ยอันนี้ขายยังไงเนี่ย ถุงละ100เหรอคะโอ้ยนะเดี๋ยวไว้มาซื้อไออันนี้ขายโลเท่าไหร่อ่ะ
24ค่ะ
อ๋อ24นะคะ
ไม่แพงค่ะรับประกันได้
เดี๋ยวขากลับ
อร่อยมาก
มันจะแวะมาดูนะคะ ตอนนี้ยังไม่หิวค่ะยังไม่หิวค่ะ อู้ ย คุณผู้ชมทำไมมันน่ากินจังเลยอะสดๆเลยนะผักก็สดนะคะ คุณผู้ชมผักก็สดน่ากินมากๆเลยดูปลานิลนี่คุณผู้ชมดูดิดูปลานิลนี่โลละ70นะคะ ตัวใหญ่มากๆเลยนะเนี่ยอันนี้มันเป็นปลามาจากไหนคะ
ปลากระชังจ้าปลาน้ำชีจ้า
อ๋อเป็นปลากระชังนะคะ โอ้ย ได้อะไรป้า
70 บาทจ้า
อ๋อ นี่นะคะโอ้โห นี่ผักสดๆนะคะ โอ้ยดูผักน่ากินมากๆเลยอ่ะดูดิ ดูดอกดิคุณผู้ชม
ละ10 บาทจ้า
เนี่ยกำละ10 บาทโอ้ยดูดิโอ้ยขอโทษ โอ้ยช่างงามจริงๆเลยสด ใหม่สดโอ้ยดูฟัก <laughs> ฟักอะไรนะฟักอะไรนะทำไมใหญ่มากเลยนะโอ้ย
ทองยักษ์
ฟักทองยักษ์
ฟักทองยักษ์ประเทศอิสราเอล
ใช่เหรอ
มิแต่ประเทศนั่นนอกเด้มิแต่ประเทศนอกเขามีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้
โอ้ยดูดิอ่ะ ดูคนกับฟักอะดูคนกับฟักอะค่ะเนี่ยค่ะใหญ่จริงๆนะคะไม่ได้พูดเล่นนะคะกี่โลคะเนี่ยลูกเนี้ยค่ะ
10 กว่าพุ่นแล้วนี่
10 กว่าโลเลยเนาะอุ้ยใหญ่จริงๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะมาดูนะ เดี๋ยวมันจะถ่ายให้ดูนะว่าตัวมันกับฟักนะแค่ไหนนะคะ อันนี้เขาปลูกที่ร้อยเอ็ดนะคะบ้านเรานี่เองนะคะเนี่ยค่ะลูกใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็ดขายถุงเท่าไหร่คะน่ะ
จบแล้ว
50 บาทนะคะคุณผู้ชมคะอ๋อไปกันต่อค่ะไปกันต่อนะคะขอบคุณนะคะ
เราปลูกเองด้วย
อ๋อเห็ดก็บ้านเราเองนะคะ ปลูกเองด้วยนะคะ
กินน้ำหยัง
ตลาดสดเทศบาลนะคะธงธานีนะคะ
หอดปีใหม่บัด ดับเลยเด้เนาะ
อุ้ยมันมีผักเผ็ดด้วยเหรอ ผักเผ็ดเอาไปแกงแคนะเนี่ยคุณผู้ชม เนี่ย ผักเผ็ด
มาละหาครับ
มัดละ5 บาทคุณผู้ชม นี่ ขอดูหน่อยนะคะขอโทษนะคะ นี่ผักเผ็ด5 บาท <laughs> ผักเผ็ด มาลื้อของเขานะคะนี่คุณผู้ชมดูดิ ดูมะกอกดิ10 บาท เบิ่มเลย ขากลับนะคะขากลับค่ะ โอ้10 บาทนะคะเนี่ยถ้วยเอง10 บาทนะ
บ่กล้าว่าแซ่บแต่บ่แม่บ่ลอง
นี่ลูกอะไรอ่ะ เนี่ย
ตูม
มะตูมเหรอ อ๋อที่ว่า มะกอกน้ำ
มาไหว้เขา
ดูต่อนะคะดูตะไคร้5 บาทคุณผู้ชม กำมาเริ่มเลยนะคะเนี่ยหัวใหญ่ด้วยนะคะ ค่ะไปกันต่อค่ะ
25ค่ะ มันละ10 บาททุกอัน
โอ้ผัก กำละ10 บาท
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้กำเท่าไหร่คะเนี่ย
กรัม20 3 กรัม50
อ๋ออันนี้กำ20นะคะแต่ว่าผัก
25 30
อื่นก็น่าจะอันนี้10 บาทเหรอคะ อันนี้10 บาทคุณผู้ชมอยากชอบใจอันนี้แหละอันนี้แหละถ้าอยู่บ้านนะนี่น่าจะซื้อไปนะเนี่ยอุ้ยมันงามมากอะชอบมากเลยนะแกงอุ้ยงามจริงๆเลย ชอบใจชอบใจชอบใจมาก
หลายจ้ะ
โอ้ข้างในก็จะเป็นตลาดใหญ่นะคะ ตลาดสดเลยนะคะข้างในค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ผักชอบใจผัก ผักงามมากเลย โอ้โหไปค่ะไปค่ะ มันจะไปดูอะไรเนาะขนมจีนเหรอ ไก่บ้านโอ้ไก่บ้านน่าสนใจไหม สวยสดงดงามนะสวยใสเลยนะ เนี่ยเขาทำให้เรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ โอ้ปลา โอ้ทางนี้ปลาเยอะมากเลยนะ โอ้ เนื้อปลาเขาสับแล้วเหรอนะ โอ้ปลา โอ้ปลาหลดด้วยมีปลาหลดด้วย ปลาหลดทำอะไรกินนะ โอ้ปลาแม่น้ำเยอะมากเลยคุณผู้ชม คุณผู้ชมมาดูฝั่งนี้นะ แต่อันนี้ปลาอันนี้เขาเรียก
ใส่แค่ว่าจะเป็นแม่บ้านเลย
ปลาตอง อ๋อมันไม่เคยไม่รู้จักอะค่ะปลาตอง อันนี้เนื้อปลาของเขาเหรอ อ๋อเนี่ยค่ะอันนี้เนื้อนะคะเอาเนื้อมาเลยนะ
อะไรล่ะ นี่ไป ข้าวครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ประกบครับ ประกบ ผมมีหรอกลูก อะไรครับ
นี่นะปลาแม่น้ำนะคะคุณผู้ชมค่ะ โอ้ ปลาแม่น้ำเยอะชอบใจ อันนี้ปลา เนื้ออ่อน
เนื้ออ่อนครับ
เนื้ออ่อน ไปกันค่ะไปกันนะคะ อ่ะดูบรรยากาศนะคะคุณผู้ชมเผื่อว่าสนใจอะไรยังไง นะคะ
ของไหนเนาะ
น่าจะเป็นอันนี้อะไรเอ่ยปลาร้าเหรอคะปลาร้าสับ
อย่าบองครับ
ฮะ
อย่าบองครับ
แจ่วบองนะคะนี่ค่ะ ยังอันนี้
นี่ดิบครับนี่สุก
อ๋อมีดิบมีสุกนะคะนี่ค่ะ นะคะ เนี่ยนะคะขายกระปุกเท่าไหร่คะเนี่ย
20ครับ
20 บาท อ๋อค่ะ สุกก็ราคาเดียวกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ น่าสนใจน่าสนใจนะคะ เนี่ยค่ะ มีสารพัดปลานะคะปลาเยอะแยะเลยนะปลาแม่น้ำเยอะนะคะตลาดนี้นะคะ โอ้อันนี้กินเอาไปทอดนี่กินได้ทั้งก้างหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะปลาเนื้ออ่อน
กินได้ทั้งก้างใช่ไหมขายจานเท่าไหร่คะเนี่ย
จานละ100ค่ะ
ฮะ
จานละ100
จานละ100จานละ100นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะจานละ100นะคะโอ้ยน่ากินมากๆเลยนะคะ ไปกันต่อนะคะเนี่ยค่ะมันจะให้ดูบรรยากาศแถวนี้นะคะว่าประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ตลาดแถวนี้ ชอบมากเลยนะคะชอบคือว่ามีพวก ปลาแม่น้ำ สดๆแล้วก็พวกผักสดๆนะคะมีเยอะมากๆเลยนะคะ ปลาส้มอะไรก็มีนะ มีหมดเลยนะคะ ตรงไหนมีขนมจีนเนาะ อุ้ยกุ้งแม่น้ำกุ้งสด กุ้งฝอยนะคะ50 บาทนะคะนี่ค่ะ50 บาทอุ้ย 50 บาทสดๆดูตาเลยใสด้วยเนี่ยเห็นไหมยังดิ้นอยู่เลยนะบางตัวนะ <laughs> โอ้ย ขอบคุณค่ะ โอ้เอ้ยเขาทำข้าวใหม่เนี่ยนะนี่ข้าวต้มมัดนะคะข้าวใหม่นะคะเนี่ยค่ะ เดินมาทางนี้อีกนิดนึงนะคะ ทางนี้อีกนิดนึงค่ะ โอ้ยมีปลาปิ้งขายด้วยนี่ไม้ละ20นะคุณผู้ชมคะนี่ค่ะนี่ไม้ หนึ่งนะเราไม่ต้องไปย่างเองแล้วนะคะ
สะเดาแซ่บด้วยจ้า
นี่สะเดาบานกินพร้อมกินนะคะเนี่ยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะชื่อตลาดเขานะคะตลาดสดน่าซื้อนะคะธงธานีนะคะมาร์เก็ตนะคะคุณผู้ชมค่ะดีค่ะ เนี่ยค่ะเปิดตั้งแต่ปีไหนเอ่ย2548นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่เป็นสัญลักษณ์นะคะธงธานีธงธานีนะคะ เราจะไปซื้อขนมจีนทางโน้น นะคะเขาบอกว่าเขาทำเองนะคะเดี๋ยวเราไปกันนะคะไปกันค่ะ ไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียง
ตรงนี้ก็น้ำเต้าหู้นะคุณผู้ชมค่ะ ก็อันนี้ก็จะมีทั่วๆไปนะคะ มีทั่วไปนะ นะคะบรรยากาศนะแถวนี้นะ
ขายอยู่จังกลับขึ้นมา
อ๋อนี่ค่ะเจอแล้วนะคะขนมจีนนะขนมจีน เห็นแล้วเห็นแล้วแวบๆอ๋อต้มเนื้ออะไรก็มีนะ ต้มเนื้อ10 บาทนะ นี่ค่ะขนมจีนนะคะคุณผู้ชมนี่ ขนมจีน
อร่อยค่ะ
อร่อยเขาบอกเขาทำเอง
อร่อยทำเอง
<coughs> ทำเองใช่ไหมคะ อ๋อนี่ค่ะแม่ค้า
ทำเองค่ะ
คนสวย
อันนี้สูตรดั้งเดิม
อันนี้สูตรดั้งเดิมแบบแป้งหมักหรือเปล่าคะ
ได้ค่ะ
อ๋อแป้งหมัก
ดูแล้วยายจะแตกตัวดีไม่เบี้ยวด้วย
อ๋อค่ะเดี๋ยวเอา ซื้อไปนะคะเดี๋ยวเราซื้อไปกินกัน
อันนี้ทำใหม่ๆค่ะ
นี่ ของ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะคุณผู้ชมของเขาก็ขึ้นชื่อนะคะเขาเรียกว่าอะไรข้าวปุ้นใช่ไหม <laughs> ข้าวปุ้นนะคะ อันนี้โลหนึ่งหรือว่า
อันนี้ไม่ถึงโลค่ะอันนี้โลนึง
อันนี้ไม่ถึงโลนะคะ20นะคะ แล้วที่15 บาทนี่ล่ะ10
อันนี้ประมาณ
ขีด มันก็เอาแบบเป็นโลดีกว่านะ
อันนี้โลนึงค่ะ
เอาโลนึง โลนึงนะ
แกงที่น้อยเมียบ้าน
ต้มอันนี้กิโลหนึ่งนะก็25 บาทนะคะมันก็จะเริ่มหิ้วแล้วนะจะเริ่มซื้อของแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
นี่ค่ะชื่อร้าน
ชื่อร้านของพี่เขานะคะเผื่อว่าใครมานะคะ มาแถวนี้นะคะมาที่ตลาดนี้นะคะ แสงชัยขนมจีนนะคะ ก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูเสร็จแล้วเราก็จะกลับกันนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ดูนะว่า มันจะได้อะไรบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะซื้อของแล้วนะเดี๋ยวก็จะขอจบคลิปนะคะโอ้ยตรงนี้คนละครึ่งก็มีนะนี่คนละครึ่ง
จ่ายคนละครึ่งก็ได้ค่ะ
นี่จ่ายคนละครึ่งนะเดี๋ยวว่าจะขอจ่ายคนละครึ่งนะคะมาไกลนะ
ได้ค่ะ
โอ้ยมีเส้น ดองแดงนะ
ด้องแดง
<laughs> มีเส้นดองแดงด้วยนะคะ
มีทุกอย่างไก่โอ่งด้องแดงเขาก็เรียก
นะคะ ตามสบายค่ะตามสบายเลยนะคะซื้อเลยค่ะ ข้าวเหนียวก็มีนะคะคุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะ ข้าวเหนียวข้าวใหม่นะหอมมะลิด้วยนะคะข้าวเจ้านะคะมีหมดเลยนะคะ ใครจะกินอะไรนะคะ ก็ดูบรรยากาศนะคะตอนนี้ก็ได้แล้วขนมจีนนะคะ หนึ่งอย่างแล้วนี่นะคะ ไปค่ะเราจะไปซื้อ อะไรนะน้ำพริกกันนะคะปลาร้าสับนะคะ น่าจะคนละครึ่งด้วยนะ อ้าวแล้วเมื่อกี้ นี่แน่เลย ร้านเจ๊แต๋วร้านไหนคะ เนี่ยเหรอ น้ำพริกขายกระปุกเท่าไหร่คะ
20ค่ะ
น้ำพริก20นะคะคุณผู้ชมคะนี่ค่ะ
อันนี้เป็นดิบอันนั้นเป็นสุกค่ะ
เป็น เอาแบบสุกค่ะ
20 บาท
อันนั้นสุกปะอันนั้นใส่แมงดา
อันนี้สุกแมงดา30
อันนั้นแมงดาเหรอ
ใช่ค่ะ30 บาท
อันนั้นกระปุกเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้20
อ๋อ20
ถ้าใส่แมงดาจะ30
แล้วอันนี้
อันนี้คือดิบสับ10 บาท
ดิบ ไม่มีสุกเหรอ
ไม่ค่ะสุกหมดแล้วเหลือแค่นี้แล้วค่ะ ถ้ากินสุกก็ไปผัดเอาก็ได้ค่ะ อันนี้มันจะมีกลิ่นแมงดา
แต่อันนี้สุกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ30 บาท
อ๋อ อันนี้ก็ได้ เนี่ยนะคะเดี๋ยว
110 บาทค่ะ
ค่ะ ที่นี่ไม่ได้ใช้คนละครึ่งใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
โอเค ไม่คนละครึ่งก็ไม่คนละครึ่งนะแต่ว่าขอแตกนะขอแตกตังค์นะคะ นี่นะคะเราก็ได้ปลาร้าสับนะคะ ต่อเลยนะไปซื้อปลา เนื้ออ่อนกันต่อนะคะ ค่ะนี่นะคะเนี่ยค่ะปลาเนื้ออ่อนนะคะวันจะซื้อไปนะสามจานเลยนะคะ
ค่ะ
พอดีแม่ค้าใจดีนะลดให้นะคะก็จะเหลือ
270ค่ะ
90 บาทนะคะจากจานละ100นะคะ ก็จะขอแตก
เอาไหน เพราะ
อันนี้เนื้อปลาตอง
ก้อนละ20 3 ก้อน50
อ๋อเอาไปทำพวกอะไรอ่ะ
ไปทำลาบไปทำปลาทอดมันปลากายก็ได้ค่ะ
อ๋อ
แล้วไปแกงก็ได้
ก้อนเท่าไหร่คะ
20 บาท 3 ก้อน50
ก้อนละ 20 3 ก้อน50อ๋อค่ะโอ้น่าสนใจนะคะเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ลดได้ไหม ลดได้เอา2 จาน
เอา90 บาท
โอเคนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็น90 บาทนะคะค่ะ คุณผู้ชมคะ ไส้ตันนะคะนี่ค่ะ3 อัน100นะคะแล้วก็ซื้อไปนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ย แล้วก็ดูดิขากินะขากิ จานละ100นะคะ ค่ะผักเยอะแยะเลยนะจะเอาอะไรนะคะคุณผู้ชมคะ จะกินอะไรนะคะ
ของห้องเสีย
นะคะ นี่นะ ของสดๆ ทางนี้ก็ปลาส้มนะคะนี่ ปลาส้มผักน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยค่ะ โอ้ยปลา น้ำชีคุณผู้ชม โอ้ ปลาอะไรอะปลากดปลาอะไรปลาคังเหรอ ปลาอะไรคะพี่น่ะ
ปลาคังอ๋อปลาข้อแม่น้ำจ้า
โอ ปลาอะไรนะ
ปลาคังก็มี
อันนี้ปลาอะไรตัวเนี้ยนั่นน่ะ
ปลาขอจ้า
ปลาขอ
ค่ะ ปลาขอ
ปลาพอปลาพอแล้ว
ค่ะ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยค่ะ ปลาแม่น้ำนะคะเนี่ยค่ะสวยๆเลย ค่ะเดี๋ยวพามาดูทางนี้นะคะ ตรงนี้นะคะคนเยอะอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะนี่ปลานี่ก็มี
จ้า
ปลาคังปลาอะไรเยอะแยะเลยนะคะ
แม่น้ำค่ะ
ปลาแม่น้ำนะคะนี่ค่ะ
ค่ะ
โอ
ปลาหมูทอดค่ะ
้ ปลาหมูก็มีนะคะนี่โอ้ยน่ะ
หมูทอด ปลาหมกเนื้ออ่อนค่ะโฟมกับมีค่ะที่โฟม
<laughs> โอเคนะคะคุณผู้ชมค่ะ นะคะคุณผู้ชมคะ มาก็เนี่ยค่ะของกินเยอะเลยนะคะสารพัดนะที่ได้มานะคะเนี่ยค่ะ โอเคนะคะขอบคุณที่รับชมกันตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วค่ะ